กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการติวเข้มการเลือกสวครับที่ว่าสวรุ่น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้จะหมดอายุหรือว่าท่านจะครบวาระท่านในช่วงเดือนพฤษภาคม
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีการเลือกตั้งขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยมีการจัดการเตรียมความพร้อมหรือว่าเตรียมการเลือกตั้งสวขึ้นมาครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามนะครับเปิดศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยติวเข้มเตรียมความพร้อมการเลือกสวครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชต.ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยระดับตำบลเพื่อส่งเสริมและก็เสริมสร้างองค์ความรู้และศักยภาพของกรรมการสสปชต.และดีเจประชาธิปไตยนะครับให้มีความเข้มแข็งเสริมสร้างความเป็นพลเมืองในวิถีประชาธิปไตยและการเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนอย่างต่อเนื่องและเป็นการเตรียมความพร้อมให้การ ขออภัยครับและเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและการออกเสียงประชามติครับ
ค่ะเรือเอกไตรสอนผาสุขค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้จัดทำบันทึกความร่วมมือเกี่ยวกับส่วนราชการและก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายค่ะในการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีสสปชต.ค่ะเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนในพื้นที่ระดับตำบลซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามกำหนดจัดประชุมคณะกรรมการการขับเคลื่อนสสปชต.ระดับจังหวัดและคณะกรรมการศูนย์ค่ะจำนวน133ตำบลตำบลละ4คนรวมจำนวน532คนค่ะแล้วก็ดีเจประชาธิปไตยเนี่ยจำนวน10คนผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น542คนค่ะโดยกิจกรรมนะคะประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาการเลือกประธานสสปชต.ค่ะจังหวัดการวางแผนและมอบภารกิจในการขับเคลื่อนสสปชต.ส่งเสริมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยจังหวัดมหาสารคามค่ะ